ก็จะมีอีกมุมหนึ่ง ที่ ยืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ถ่ายขึ้นมาย้อนแสงขึ้นมา ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง สวยดี ครับผม
เหนื่อยมาก
ครับผม แต่ว่า
ภาพที่ได้มาก็คุ้มนะกับ
ใช่ เซตนี้ถือว่าคุ้มค่ามากครับกับ ภาพที่ได้มาครับ ก็ยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าตื่นทันเนอะ
เราจะไปเจอกันที่
ตลาด
ตลาด
ตะส่วนครับ เจอกัน วู้